สวัสดีครับผม พี่น้องแฟนเพจชีวิต หลังพวงมาลัยต้องมีสติ เปลี่ยนชื่อเพจใหม่นะครับเด้อ เปลี่ยนจากลูกอีสาน ต้องมีสตินะครับ ชีวิตหลังพวงมาลัยต้องมีสติ เมื่อนี้ก็ มาแล้วครับ มาหอดอูแล้ว มาเบิงหัวรถคันใหม่ครับเลย เพิ่นให้ขึ้นคันใหม่แล่นภูเหล็กมาครับลงระยอง แต่ก่อนก็ แต่ว่านี่บริษัทนี่เล่นต้นน้ำตาลดิบนะครับเล่นน้ำตาลดิบลงเอา ด้านสร้าง สู่กันไปเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วฮอดอูแล้วก็สี ได้ ล้างรถล้างล่าไว้แล้วครับ จังสิได้นั่งรถไปก็ไปคุ้นบ่เนี่ย ลงระยองเที่ยวนึงครับ ไปเบิ่งลงน้ำตาลภูเหล็กอยู่ระยอง ว่าสิได้แล่น ของเจ้าของ จังใดก็อย่าลืมฝากด้วยพี่น้องเด้อฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับ การ ใช้ชีวิตหลังพวงมาลัยเนาะครับเนาะว่าเราต้อง อยู่บนท้องถนนเราต้องมีน้ำใจเราต้องเปิดไฟบอกเราขับรถใหญ่เนาะว่าเขาเฮ็ดกันจังได ยามสิเบรกยามสิเลี้ยวให้แซงได้แซงบ่ได้ ก็สิบอกอยู่ในคลิปแหละครับคลิปต่อๆไปนั่นล่ะ อันนี้ก็ขนของมาแล้วครับ ขาดบ่ได้เลยก็คือนี่แหละแนวออกกำลังกาย แต่ก่อนครับอีซู345ครับ บาทนี้เพิ่นให้ขับวินเตอร์แล้วบัด คันเก่าครับ345รถพอดีเบิดทุกคันนะครับ ในการอยู่ ตอนนี้ก็ได้ขึ้นคันนี้แหละคันใหม่แล้วบัดนี้ ถูรถถูล่าขนเสื้อผ้าขน ที่นอนขึ้นไว้ครับ ถ้าติดรถ ไปพุ่นละโลกน้ำตาล ภูหลวงหมดแล้วครับลงดันลงไอ้ ภูเหล็กระยองครับ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งรถหน้ารถกันครับว่ามันสิเป็นยังไงแต่ว่าเจ้าของเก่ามันก็รักษารถดีอยู่ครับ สะอาดอยู่ บ้านหลังใหม่ครับ จึงได้ก็ ขอบคุณเฮียหลายๆนะครับเด้อเฮียดุล เฮียดุลเนาะ เฮียดุลไอ้ขุนทั้งเสมียนล่ะครับ ที่เพิ่นมอบสิ่งดีๆให้ เดี๋ยวผมขอ เฮ็ดรถก่อนนะครับเด้อบัดนี้ฝากนะครับเด้อฝากกดติดตามนะครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้นะ เพจของ ชีวิตหลังพวงมาลัยต้องมีสตินะครับเนาะกับช่อง YouTube ด้วยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าสิไปขึ้นน้ำตาลอยู่ไสก็พ้อกันไหมครับผม สวัสดีครับ